น็อตเบอร์ 10เหลือๆไหม
โอ้
หายาก
หายากเลยช่วงนี้ ดูดิมีคนช่วยซื้อ
อนาคตได้เลยเนี่ย
อันนี้ถอดบังลมก่อน
กูพอโตแล้วมันจะไม่เอาเลย
ถอดบังลมก่อน อันนี้น่าจะเป็นสีแดงแล้ว
ก็ดีก็ดีต้องแปลงไง แล้วมันกี่หัวเทียนอ่ะ
ฮะ
กี่หัวเทียน
คาบูไง
เปิดใต้บอกมาหัวเทียน2 ลูก
เอาคาบูรถอะ เฮ้ยเด็กออกไปเด็กอย่ายุ่งเด็กออกไปเด็กออกไป
อยากมีส่วนร่วมเหรอ
โอ้
ไอ้น็อตปลายจะได้วะ น็อตปอปลายได้วะ
เฮ้ยอ๋อนี่มันแยกนี่ว่าอย่างนี้เลย
เฮ้ยรถอะไรมาวะ
พี่สเปรย์ไปตั้งไหนวะ
นี่ไงอยู่ไหนวะเนาะ
ส่งของ
มันที่เดิมหัวอะไรเนี่ย
ไอ้ทีมมันติดไปหน่อยมันติดไป
เอาไปสิ อ่ะ ตายัง
ไม่ได้ตัดอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ลองน็อตก่อน
อ๋อ
แต่เอาตัวเดียวแต่แค่ตัวเดียว อีกตัวไม่มีตัวหายไปแล้ว
ร่วงเลย
โอ้ยคืนนี้จะนอนที่ไหนเนี่ย ผมออกไปหาอะไรกินแน่เลย
โอ้โห โอ้
เฮ้ยเราออกไปหาอะไรกินแน่เลย
ลังอะไรก็ไม่รู้
วันนี้มันแลบจริงๆนะ ราคาลงทานเด็ก เร่งจริงๆเลย
ไม่มีตังค์ด้วยไม้กระเป๋า
ตังค์ดิโหวันนี้ผมมีตังค์นะจ๊ะขอเป็นเสียจีนวันนี้
ไหวถอดได้หรอ
เย้
ถอดไม่ได้ถอดประมาณ8 ชิ้นอะ
มาเข้าเทียน ดูไฟออกไหม
มันใช้ได้ไหมของอ่ะหรือว่า เนี่ยดูผมเรียนใต้เบาะอื้อเลย แล้วเอาอย่างเนี้ย
ฮะ
เอาถอดออกยัง
อะไร
เอาตรงนี้
เอาไม่ออกกูพ่นสเปรย์ไว้อย่าเพิ่งเอาไม่ออก เอาไม่ออก ที่กูลองแล้วเนี่ยกูเพิ่งพ่นสเปรย์ไว้
โอ้โหมันรูดดีกว่า
เออมันรู้ด้วยเพิ่งพ่นสเปรย์ไง ไอ้บล็อกกูเดียวเหรอวะได้เอาบล็อกมายัง
ยังอยู่ฝั่งนี้ป่ะ
เอาบล็อกมาเลย
นี่
เฮ้ยได้
อันนี้คงไม่วางยามากันแบบวันนี้แล้วมั้ง
โอ้
ประสาทเสียไปแทบ
กูเสียหมาโอ้เฮ้ยแล้วกูไม่อยู่ด้วยกูประสาทเสียหนักกว่าเดิมเพราะกูทำอะไรไม่ได้ไง
ได้ติดไหม
เฮ้ยขบูดีนะดูสภาพขบูดิ
ฮะ
ดูสภาพขบูดิมัน
เฮ้ยของกูใส่ได้ปะล่ะ
ฮะ
คาบูตัวนั้นใส่ได้ปะล่ะ
ได้
เป็นยังไงโชคเป็นไง
เหมือนกัน
เฮ้ยเหมือนกันใช่ไหมก็เอาตัวที่บ้านก็ตัวที่บ้านก็ไม่เสีย
ใช่เหรอวะ
ไม่เสีย
ดำปีขนาดนั้น
เฮ้ยไม่เสีย
ว่าไม่ใส่บังลมก็ดีนะ
ไม่ดี
นะ
เฮ้ยต้องไม่ใส่ดิบางลม
เฮ้ยต้องใส่ดิ
ไฟไม่ออก
ไปบอกเลยเหรอ หายแล้ว
มันปกติ
สภาพนี้มันก็ไม่น่าไม่ออก
เดี๋ยวดู สตาร์ทเปิดกุญแจ
หมดละ
ไฟไม่ออกหัวเทียน
ไม่มีเลย
รถไม่ติด เดี๋ยวแกะเช็คดูก่อนมันเกิดจากอะไร คือแกะจานไฟออกมาดูสภาพจานไฟ ไม่
มึงอย่ามาเทียบ
กว่าคันนี้
มึงอย่ามาเทียบกันดิ
คันนี้ไม่กว่า
อันนี้รถใหม่กิ๊บเลยแต่จานไฟโหเน่าขึ้นมา
โอ้โหดูจานไฟไหม้กิ๊บไม่เคยทอด
อันนี้รถเน่ามาเลย
โอ้โหสภาพแบบเรียบมากแห้งๆเดิมๆสนิท
ไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยอ่ะ
ไม่กิ๊บเลยเพราะว่าข้างในไม่มีน้ำมันเลย
ไอ้คน
โอ้โหสภาพใหม่มากอะรถไม่น่าเชื่อ
ไม่เชื่อต้องเชื่อ
โอ้โห
กินไม่มีเหลือ
โอ้แต่กลับกับคันนี้
เฮ้ยอย่ามาเทียบ
จานไฟนี่แบบ
มันอย่ามาเทียบกัน
โอ้โหพวกกิน
คันนี้โดนวางยามา
แล้วเราเจอสาเหตุแล้วรถไม่ติดก็คือ เราเช็คไฟเส้นนี้แล้วดำแดงไฟไม่ออกแสดงว่าคอยตัวเนี้ย แสดงว่าคอยตัวนี้เสียเขาเรียกว่าคอยสตาร์ท เสียเดี๋ยวเราจะมาทำการเปลี่ยนกัน เราก็มาเช็คไฟก็คือเส้นนี้
แล้วถ้าตัวนี้ใส่แล้วยังไม่หายอ่ะ
ดำแดง ยังไม่หายก็เปลี่ยนรถ เรามาเปลี่ยนตัวนี้กันก่อน แล้วก็มาเช็คกันว่าไฟออกไหม โอเค แบบนี้เอาคันนี้สักหน่อยไหมใส่คันนี้สักหน่อยไหม คันนี้เริ่มมีบังลม เริ่มมีบังลม หลังจากที่เราเปลี่ยนคอยสตาร์ทเรียบร้อยแล้ว ไฟออกแล้วเช็คตรงนี้
เอาหนูออกยัง
เคลียร์ไฟออกแล้วหนูออกไปแล้ว แล้วก็ไฟออกหัวเทียนแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็ลองติดเครื่องกันแต่ไม่แน่ใจว่าจะติดเปล่านะเพราะว่ารถจอดนานแล้วอาจจะน้ำมันอาจจะมีปัญหาป่ะเอาลองตาดู
อาจารย์
เอา เฮ้ยทีเดียวติดเลย เฮ้ย โอ้ รถจอดไว้เกือบโอ้โหหลายเดือนน่ะ โอ้แจ๋ว เป็นไง เป็นไง โอ้โห สุดยอด
ได้หมอดีเลยได้หมอ
เดี๋ยวเราก็มาตั้งขบูหน่อยนี่ไงถ้าหมอดีนี่หมอ
ขี่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวเรามาเซ็ตรถอีกทีหนึ่งให้มัน ขี่ได้เดินได้ปกติ
ตัวพูดหรอเปล่าวะ
อะไรเนี่ย บูทต้องเปลี่ยนอยู่แล้วต้องยกล้อยกล้อ
โอเคน่าจะต้องมี
นี่อ่ะ
ซ่อมบำรุงกันอีกหลายชิ้นอยู่เหมือนกัน
หน่อยหนึ่งว่ะเราไม่ได้รวมอ่ะดูดิ
แต่ตอนนี้ติดเครื่องละก็ถือว่าโอเคละหลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้ว
ลองดูดิยาวๆดิรวมไหม
ก็รถติดแล้วไม่มีอะไรมากก็สุดท้ายก็โดนขบูไปหนึ่งลูก
น็อตข้างนี้หายไปเลยว่ะ
โดนขบูไปหนึ่งลูก <laughs> ก็นี่คือก็ไม่มีอะไร
มัดไฟไง
คอสตาร์ทหนึ่งตัวคือไหม พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้น รถได้ โอเค จบไปหนึ่งเคส
จบงาน